อืม พระอะไรล่ะคะเนี่ย สมเด็จนะคะทุกคน วัดอยู่นะคะ อันนี้ทรงพิมพ์อะไรคะ
เจดีย์ครับ ทรงพิมพ์เจดีย์
อ๋อ ทรงพิมพ์เจดีย์นะคะ ขนาดเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่คะ
3.4
3.4 อ๋อ แม่แบบทรงพิมพ์ไม่ใหญ่นะ
อุ้ย 3.3 ขออภัย
3.3เหรอคะอาจารย์
ครับ 3.3
3.3
เจดีย์เล็ก
เจดีย์เล็ก 3.3
ครับ 3.3
อืม เจดีย์เล็กใช่ไหมคะ
ครับส่วนมากอยู่ประมาณนี้นะครับในหลักมาตรฐานนิยม
อ่า อ๋อ เป็น
นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ
พิมพ์นิยมเหรอคะ
ครับเป็นพิมพ์เจดีย์เล็กเนื้อครับเนื้อตุ๊บตับ
เนื้อตุ๊บตับ
ครับองค์นี้ไม่เคยเอามาไลฟ์สดนะครับองค์นี้
อ๋อ
ไม่เคยไลฟ์สดนะครับ
ไม่เคยลงไลฟ์ไม่เคยไลฟ์สดเลย
ครับไม่เคยถ่ายรูปเลยนะครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลย ไม่เคยเอามาลงโชว์
ไม่เคยเอามาแชร์ไม่ได้ลงโชว์
คือเก็บไว้อย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย
ครับเจดีย์เล็ก
เป็นอะไรที่เก็บไว้อย่างเดียว ไม่เอามาโชว์มาถ่ายลงถ่ายรูปเลย
ครับ
อ่า
องค์นี้สวย
อืม คือเป็นองค์ครูอีกองค์เหรอคะ
เขาเรียกว่า
หรือว่าเป็นองค์ครูเก็บไว้มานาน
เก็บมานานองค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับอะ
อ๋อ
เนื้อสวยที่สุดอะ
แล้วนึกยังไงเอามาส่องล่ะคะเนี่ย
เขาเรียกว่าเนื้อขนมเปียกปูน
ไม่ แล้วนึกยังไงวันนี้อยากจะมาส่องล่ะคะเนี่ย
ก็
เออ
กำลังคิดจะทำชมรมด้วยเนาะก็เลยอยากเอาองค์นี้มาถ่ายรูปเพื่อให้
อืม อืม
ชมรมได้เห็นกันนะครับในหลักของพระแท้เป็นยังไง
อื
พระแท้เนื้อนิยม
ม ค่ะ
เป็นเจดีย์ที่อยู่ในแบบมาตรฐานเนื้อที่หายากนะครับเนื้อยาก
อืม
ไม่เคยพบเจอหรือก็เรียกว่าเนื้อขนมเปียกปูน
อ๋อ เหรอคะ
หรือเนื้อนมเข่งบางคนก็เรียกงั้นเนื้อนุ่มๆนะครับมวลสารจัดแล้วก็มีดินซุ้มกอเห็นอะไรชัดเจน
อ๋อ จริงไหม อืม
นะครับมีเม็ดพระธาตุเม็ดอะไรเรียกว่าเม็ด ผงปฐวีธาตุ
อ๋อ เหรอคะ
เขาเรียกว่าเม็ดมวลสารเห็นชัดเจนเลยตรงนี้นะครับ
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยอืม
ตรงนี้ นะถ้าถ่ายรูปมาเนี่ยจะเห็นแบบ สวยนะครับสวย
อื
เจดีย์เล็กนี้ก็ถือว่า
ม ๆ ๆ
หาได้ยากจริงๆจริงครับ
หายากนะคะจัดว่าพบเจอยากเหมือนกันอืม
ตามตำราเลยนะครับองค์นี้นะตามตำรา
ค่ะอาจารย์
ก็คิดว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้สมาชิกได้ชมกัน
เหรอคะ
นะครับ เป็นเจดีย์เล็กจริงๆเดี๋ยวให้ชมให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะนะครับ
อืม อ๋อ เหรอคะ ทุกคน
ดูคร่าวๆ
อาจารย์ให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวดูก่อนทรงพิมพ์แบบนี้นะคะ คร่าวๆนะคะประมาณนี้ อืม ไปขึ้นอีกค่ะอาจารย์
ดูคร่าวๆ
อาจารย์ให้ดูคร่าวๆอืม
นี่ก็ถ่ายรูปขึ้นมาแล้วก็สวยนะครับเนื้อนุ่มมากนี่นะครับเป็นแม่แบบของสมเด็จวัดระฆัง
อืม ใช่ไหมคะ
นะครับองค์นี้ก็ราคาหาค่าไม่ได้นะครับ
อืม ไม่เป็นไรอาจารย์มือลงค่ะ
นะครับ
อืม
นี่ด้านหลังนะครับ ดูธรรมชาตินะฮะด้านหลังนี่ก็สำคัญ
มีความเป็นธรรมชาติ
เนี่ยนะครับ
อืม
มาตรฐานเนื้อนิยม
คือดูอย่างงี้มันไม่รู้เรื่องค่ะอาจารย์
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
มันต้องลงกล้อง ไม่งั้นก็ต้องถ่ายรูปให้สมาชิกได้ดูนะคะทุกคน มันจะถึงจะเห็นชัดเจน
ครับจะติดตามกันแล้วกันนะครับตรงนี้
จริงมันถึงจะเห็นชัดเจนนะคะว่า แม่แบบทรงพิมพ์เป็นอย่างไร เนื้อมวลสารเป็นอย่างไรนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเนื้อนี่ออก สวยๆนะครับเนื้อขนมเปียกปูนเลยนะครับตรงนี้
อืม ก็จัดว่าเป็นเนื้อขนมเปียกปูนนะคะ
เนื้อสวย
โอ้โฮ ถ้าอย่างงั้นก็คงจะสวยมากนะคะ อย่าง
สวยเนื้อหนึกนุ่ม
อืม
นะครับซุ้มเจดีย์เล็กนะครับ
อืม
พวกนี้ถ้าอยู่มือในวงการก็ ขนาดเจ๊แจ๋ว200 ล้าน <laughs> แล้วองค์นี้สวยนะครับสวย
อืม อืม
นะครับสวยไม่แพ้กัน
ค่ะ
เนื้อจัดสวย แล้วซุ้มของเราได้ส่วนหมดเลยความสวยงาม ขนาดเขานี่250
อืม
ล้านอ่ะเจ๊แจ๋วตอนเนี้ย
จริงไหมคะ
กระแส
อ๋อ เหรอคะ อย่างงี้มีราคาตั้งไว้ในใจหรือยังคะ
แต่สำหรับพวกนี้
มีราคาหรือยังอาจารย์
มี นะครับแต่ก็ไม่ได้ตั้งราคาเฉยๆ
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นพระที่ ค่อนข้างที่แบบไม่ค่อยพบเจอง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยไม่อยากตั้ง
ค่ะโอ้พูดมาแล้วทุกคนก็อยากจะเห็นพระนะ <chuckles> จะมีโอกาสได้ชมกันไหมล่ะเนี่ย
นี้เดี๋ยวให้ชมกันนะครับเป็นแนวทางการศึกษาเพราะฉะนั้น
อื ม
ชมรมเราเนี่ยต้องการเอาแบบอย่างที่พระแท้แน่นอนชัดเจนเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวจริงเสียงจริงเป็นยังไง
อืมค่ะ
นะครับการที่ได้นำมาเผยแผ่หรือว่าแนวทางให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์เนี่ย
อืม
นะครับเป็นแนวทางที่เป็นมาตรฐานจริงๆนะครับไม่มีการพูดเล่นหรือว่ามาพูดอัพตัวเอง
อืม
นะครับต้องมีแบบอย่างให้เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
การที่เราจะไปเรียนศึกษาแนวไหนนะครับต้องดูหน้าพระ ชมรมที่คนจะสอนเราอะนะครับมันเป็นแนวไหน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ศึกษาเรียนแนวทางมาตรฐานมาทุกแบบทุกมุม นะครับเป็นการศึกษาที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจึง ได้นำพระนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับยิ่งเห็นชัดง่ายดูง่ายนะครับมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
โอ้โหพระมาตรฐานมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ค่ะ
มันจะได้ให้เราได้เห็นนะครับ ความชัดเจนยิ่งขึ้นในการที่เราจะมาเรียนรู้กับอาจารย์เนี่ยนะครับตัวจริงหรือเปล่านะครับรู้จริงไหมนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูที่หน้าพระก็แล้วกันนะการเรียนรู้สำคัญที่หน้าพระคนที่สอนเราเนี่ยนะครับเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
เหมือนกับแม่ปูนะครับสอนลูกปูให้เดินนะแม่ยังเดินไม่ตรงก็ไปไม่ตรงเหมือนกัน
โอเค
มันเป็นอย่างนั้นนะครับฝากไว้ให้ทุกคนนะครับ
ค่ะอาจารย์ ต้องขอบพระคุณนะคะ
ติดตามกันต่อนะครับผม
ท่านใดมาเจอคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เนาะแล้วก็จะได้ชมนะคะ
ครับผม ครับ
องค์เจดีย์สวย ๆ อีกองค์นะคะ
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์